คือเราขึ้นคันนาเนี่ยครับเพื่อนๆเราใช้ครั้งแรกเอาฉีดคุ้มค่าครั้งที่สองคุมเลนครั้งแรกไม่อยู่เอาเมล็ดหญ้ามันยังไม่เกิดเลยคุณฉีดคุมเลน แล้วทำไมคุณต้องใส่ยาฆ่าด้วยล่ะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้จะพูดเรื่อง วัชพืชในนาข้าวครับเพื่อนๆ เชื่อครับว่าคนทำนาข้าวต้องมี คำถามนี้อยู่ในใจเสมอครับว่า ทำไมทุกวันนี้ทำนา มันมีแต่วัชพืช แล้วฉีดยาคุมกันแล้วฉีดยาฆ่ากันแล้วฉีดยาตัดกันแล้ว ปัญหานี้ก็ไม่จบไม่สิ้นสักที มันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วมันจะมีแนวทางและวิธีการในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เดี๋ยวเพื่อนๆลองค่อยๆทำความเข้าใจไปกับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไปทีละขั้นตอนลองเอา ไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาในแปลงนาของเพื่อนๆดูครับจากสาเหตุการทำนาที่มีความถี่มากจนเกินไปจึงส่งผลให้ วัชพืช หลายๆชนิดเกิดการดื้อยาครับเพื่อนๆ ทำไมมันถึงดื้อยาเหรอครับก็เพราะว่าความถี่ของการทำนามันมากกว่าเดิมนะครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ย เราทำนากันแค่เพียงปีละครั้งเองครับเพื่อนๆแต่ผมว่าขณะนี้ถ้าพูดถึงอดีตมันก็ไม่มีความหมายอะไรแล้วครับ เพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจากอดีตโดยสิ้นเชิงครับ ดังนั้น พูดถึงปัจจุบันดีกว่าครับ มีประโยชน์กว่าเพราะความถี่ในการทำนามันส่งผลอย่างไงครับมันส่งผลจาก เราใช้ยาคุมยาฆ่า ถี่ไปด้วยตามจำนวนครั้งของการทำนาในแต่ละรอบครับ ปีหนึ่งเอาเป็นว่า คิดเล่นๆเลยครับเพื่อนๆอย่างในโซนพื้นที่ สุโขทัยเนี่ย ทำนาปีละสามครั้งเพื่อนๆลองนึกภาพดูสิครับว่าปีละสามครั้งอ่ะ มันขนาดไหนครับ ถูกไหมครับ การใช้ยาคุมการใช้ยาฆ่า เอาคุมไม่อยู่ครั้งแรกเอาฉีดคุมฆ่าครั้งที่สองคุมเลนครั้งแรกไม่อยู่เอาคุมฆ่าครั้งที่สอง กลัวไม่อยู่ เห็นไหมเอาไม่อยู่ไปฉีดตัดข้างบนอีกเห็นไหมครับ แล้วผมถามว่าพัฒนาการทาง พันธุกรรม พัฒนาการการต่อต้านของวัชพืช มันจะไม่เกิดได้ง่ายแล้วครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ เคมีมันเอาไม่อยู่แล้วครับเพื่อนๆมันต้องย้อนกลับไปใช้วิธีโบราณนะครับ นาหลายๆที่เนี่ยมักจะไม่ให้ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องคันนา คันนาไม่รู้ไม่รู้ภาษาบ้านเพื่อนๆเขาเรียกอะไรกันนะแต่ที่บ้านผมเนี่ยบ้านสุโขทัยเนี่ยเขาเรียกคันนาหัวคันนา ไอหัวคันนาเนี่ยเพื่อนๆมันสำคัญมากเลยมันคือหัวใจของเรื่องทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาระดับน้ำหัวคันนานี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ เพื่อนๆทำหัวคะนาที่นาของเพื่อนๆเป็นแบบไหนบ้างครับ อืมบางคนขี้เหนียว หัวคะนาเดินหันซ้ายหันขวานี่ล่วงหัวคะนาเลยครับนิดเดียวมีเพื่อ มีไว้มีไว้เพื่ออะไรครับ เล็กแค่นี้ไม่มีประโยชน์หรอกครับเพื่อนๆหัวคะน้าเนี่ยวัตถุประสงค์ของหัวคะน้าเนี่ยคือกั้นน้ำนะครับ กั้นน้ำเพื่อรักษาระดับน้ำในแปลงนาให้คงที่ให้อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับในแนวทางของผมนะครับเพื่อนๆผมจะทำหัวคะน้าเนี่ยกว้าง แต่ต่ำหน้าดินมันกว้างถูกไหมครับเพื่อนๆพอหน้าดินของคะน้าเนี่ยมันกว้างปุ๊บเนี่ยมันทำให้การเฉื่อยของน้ำที่จะไหลหนีออกจากแปลงนาเราอะครับ มันช้าลง หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือทำให้น้ำมันอยู่ในแปลงนาได้นานขึ้นนะครับ การปรับระดับนาให้เสมอเนี่ยครับ คือหัวใจสำคัญของการคุมวัชพืช อีกเรื่องหนึ่งนะครับและ ทำให้การเจริญเติบโตของข้าวเนี่ยสมสมดุลสมบูรณ์ เท่าเทียมกัน นี่ก็คืออีกหนึ่งหัวใจครับ วิธีการไว้คะน้าของผมเนี่ยผมก็จะไว้ความสูงของคะน้าเนี่ย แค่ ระดับน้ำที่ใช้อยู่ นะครับ คือเราขึ้นคะนาเนี่ยครับเพื่อนๆเราใช้แทรกเตอร์ขึ้นคะนาเนี่ยคือจริงๆตัวผมเองเนี่ยเป็นคนทำขึ้นคะนาเอง ดังนั้น ตัวเราอะครับจะรู้ดีที่สุดครับเพื่อนๆว่านาเราอะระดับน้ำสูงที่สุดอะครับอยู่ระดับไหนนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากครับถ้าแปลงนาใครที่วิดน้ำแล้วหันหลังแล้วมันแห้งเลยครับรับนาของเพื่อนๆโดยส่วนใหญ่ที่เป็นสภาพดินร่วนดินทรายดินร่วนปนทรายอะประเภท น้ำวิดวันนี้พรุ่งนี้แห้งเลยอย่างเงี้ยครับ ไอ้ประเภทหวานเข้าแบบต้องหวานในน้ำอ่ะคือหวานแห้งหวานหวานต้มอย่าง นาโซนพื้นที่ราบพื้นที่ลุ่มอย่างบ้านผมไม่ได้อย่างโซน พิจิตรนครสวรรค์นครปฐมสุพรรณบุรีอย่างนี้ไม่ได้ครับ โซนพื้นที่นี้ก็คือมันจะเป็นที่ราบลุ่มมันไม่เหมือนในโซนถ้าในแถบตะวันออกเนี่ยปัญหาเนี่ยก็คือ ไม่หวานในน้ำไม่ได้ครับเพื่อนๆถ้าไม่หวานในน้ำนี่เม็ดกิ้งเลยนะครับเม็ดกังเลยนะ ดังนั้นไอ้การคุมวัชพืชมันก็จะไม่อยู่สิถูกไหมครับ อ่ะทีนี้ เราจะแก้ไขปัญหายังไงล่ะ คือผมใช้หลักเกณฑ์อย่างนี้ครับเพื่อนๆก่อนจะทำนาจริงนะครับก่อนจะทำนาจริงนะผมจะล่อ เมล็ดวัชพืชก่อนนะครับ แล้วก็ในนาทีนั้นอ่ะก็คือล่อเมล็ดข้าววัชพืชด้วยนะครับ ก็ ผมจะทำนาช้ากว่าชาวบ้าน เขานิดนึงครับเพื่อนๆผมจะไม่ได้ทำเหมือนชาวบ้านเขาถ้าละแวกข้างๆเขาหวานแล้วก็คือของผมจะหวานที่หลังเขาหมดเลย ครับมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะไม่พร้อมชาวบ้านครับการคือบางทีการคิดอะไรนอกกรอบเนี่ย มันก็ต้องยอมรับ ถึงสิ่งที่มันแตกต่างกับชาวบ้านนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆทำใจไม่ได้ก็อย่าทำนะครับ ผมจะใช้วิธีการล่อวัชพืชใบแคบเนี่ยเพื่อนๆพูดภาษา บ้านๆกันแล้วกันเนาะอย่าอย่าไปพูดภาษาวิชาการเลยเดี๋ยวเพื่อนๆจะงง ครับเพราะว่าชาวนาเราก็รู้แค่ว่าใบแคบใบกว้างอะเนาะอืม ก็ไอ้วัชพืชใบแคบเนี่ยเพื่อนๆไอ้หญ้าใบแคบเนี่ย มันจะเกิดก่อนมันจะเกิดก่อนชาวบ้านเลยถ้าดินได้รับความชื้นนะครับ ไอ้เราวิทน้ำไล่ แช่ไว้เนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอได้สักประมาณเอ่อ อาทิตย์นึงนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับเดี๋ยวไอ้หญ้าใบแคบเนี่ยมันจะเกิดนะครับมันจะเกิดก่อนเลยไอ้พวกประเภท พุ่มพวงดอกข่าวสลาง หญ้าลีเกอะไรพวกนั้นอ่ะที่เรียกเรียกกันนะครับ นะ ก็จะเกิดก่อนเพราะที่นี่ มันเกิดก่อนเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเราให้เวลามันพอดีครับแล้วก็ดินมันไม่แห้งจนเกินไปอ่ะ มันทำให้ปริมาณหญ้าที่เราจะทำนาในรอบต่อไปอ่ะมันน้อย มันน้อยฉีดยาคุมก็ไม่ต้องใช้ เวอร์วังอลังการนี่มันก็คือเหตุผลว่าทำไมเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเราฉีดยาคุมรอบเดียวทำไมมันเอาวัชพืชอยู่แต่ทำไมหลายๆคนที่เขาทำกันแล้วมันถึงไม่อยู่ นี่มันก็คือต้นเรื่องเลยครับ ต้นเรื่องของของเรื่องทั้งหมดเลยครับเพราะว่า เพื่อนๆหลายๆท่านน่ะ ไม่ต้องอะไรหรอกครับเพื่อนๆ เอาอย่ามีอคตินะเพื่อนๆลองฟังผมนะ สมัยนี้ทำนาไงครับ เออจะปั่นนาแล้ววะ โทรเลยกิ้ง มาปุ้มปุ้มปุ้มเสร็จวันเดียวเสร็จเลย เออจะย่ำนาพรุ่งนี้มาย่ำนาหน่อยเนอะ มาเลยรุมเสร็จเลย ไหวไหมครับเพื่อนๆแช่ข้าวปลูกไม่ทันน่ะ แล้วผมถามว่า หญ้ามันไม่ดกได้ยังไงอะถูกไหมอะ เนี่ยเราทำนาฝืนธรรมชาติอะบางทีมันก็ทำให้ ทำให้เราจะต้องรับชะตากรรมกับภาระหนี้สินภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นโดยเราไม่รู้ตัวครับเพื่อนๆนะไอ้สิ่งนี้ก็สำคัญมากและอีกเรื่องนึงก็คือไอ้ปัญหาข้าววัชพืชหรือว่าภาษาบ้านๆเขาเรียกข้าวดีดนะ เนี่ยถ้าทำนาแบบเนี้ยผมว่ามันไม่เกิดได้ง่ายแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าจะรีบไปเอาชนะค้าคานใครอ่ะคือ จริงๆอ่ะ ถ้าเราจะทำช้ากว่าชาวบ้านหน่อยแต่ผลผลิตมันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยผมว่ามันก็ยังดีกว่าเร็วแล้วมันได้คาบลูกคาบดอกห้าสิบห้าสิบเสียเวลาเปล่าครับเพื่อนๆไม่รู้นะใครจะมีความคิดที่ต่างจากผมไปกว่านี้ก็แล้วแต่ท่านครับแต่ว่าในคอนเซปต์ของผมอ่ะที่ผมอยากจะสื่อให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับว่าผมมีหลักวิธีการจัดการนาแปลงนาของผมยังไง ในเรื่องวัชพืชในนาข้าวนะครับถามว่าเอ้าแล้ว เราคุมเลนไหมคุมครับฉีดคุมนะครับคุมเลนในขณะที่คุมเลนเนี่ยผมผมฆ่าด้วยครับ แน่นอนครับเพื่อนๆต้องมีคำถามว่าเอ้า ก็เมล็ดหญ้ามันยังไม่เกิดเลยคุณฉีดคุมเลน แล้วทำไมคุณต้องใส่ยาฆ่าด้วยล่ะ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอ้หญ้าผมพูดแล้วไงเมื่อกี้ว่าไอ้หญ้าใบแคบเนี่ย มันเกิดง่ายมาก แล้วเพื่อนๆกว่าเพื่อนๆจะ ตีเทือกนะครับกว่าเพื่อนๆจะปั่นโรตารี่ปั่นใช่ไหมกว่าเพื่อนๆจะหมักเทือกกว่าเพื่อนๆจะย่ำเซ็ตกว่าเพื่อนๆจะลูบกว่าจะเพื่อนๆจะรีดกว่าเพื่อนๆจะชักล่อง กว่าเพื่อนๆจะมาฉีดยาคุมอ่ะผมถามว่ากี่วัน แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ด้วยกระบวนการของเมล็ดวัชพืชพวกนี้มันงอกไปแล้วแต่ตาเรามันมองไม่เห็น อ่ะดังนั้นจึงมีคำถามหลายคำถามบอกว่าอาจจะยังมีจึงมีประโยคบอกเล่าหลายๆประโยคที่พูดว่า ยาคุมเลนฉีดเราไม่เห็นอยู่เอ้าก็คุณไม่รู้กลไกของมันนะมันจะไปฉีดอยู่ได้ไงอ่ะ ถูกไหมล่ะ ยาเขาไม่พิษนะครับเพื่อนๆยาที่ใช้ไม่พิษนะแต่เราน่ะพิษเองพิษที่ไม่เข้าใจกลไกของวัชพืช นะครับ ยาเขาก็บอกอยู่ว่าต้องใช้ก่อนเมล็ดวัชพืชงอกเออ แล้วตั้งกี่วันล่ะครับ กว่าเทือกจะเซ็ตกว่าจะได้หว่านข้าวผมถามว่ากี่วันที่เราตากเทือกอยู่อะ ถูกไหม เออแล้วนี่แหละครับ เพราะความรู้เท่าไม่ถึง ชลบุรีครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละด้วยลักของผมนี่ก็จะทำแบบนี้ครับก็คือ รอบแรกก็คือจะทำนาช้ากว่าชาวบ้านหน่อยก็คือล่อทั้งเม็ดวัชพืชแล้วก็ข้าวดีดนะครับ ปัญหานี้ก็จะจะเบาลงเยอะเลยครับเพื่อนๆแต่ ถ้าแปลงนาที่ไม่อยู่น้ำนะครับ ถ้าแปลงนาที่ไม่อยู่น้ำ ปัญหาเนี่ย ที่จะแก้ในในอาการในลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับ นาข้าวนะครับเรื่องของวัชพืชเนี่ย แก้ได้ยากมากครับเพื่อนๆ หัวใจของเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่หัวคันนาเลยครับ นะถ้าเราสามารถปรับแก้ได้นะครับเกี่ยวกับการ ทำรูปคันนานะครับแล้วก็ให้มันแน่นนะครับแล้วก็ให้มันกว้างพอที่จะมันต้านทานน้ำ ให้มันซึมออกไปได้ช้ากว่าปกตินะครับ เรื่องนี้มันก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ เนาะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งประสบการณ์ครับที่ผมเจออยู่ในนาข้าว เรื่องของวิธีการ ในการกำจัดเมล็ดวัชพืช อ่า แล้วทีนี้ ของผมมันไม่ใช่อย่างนั้นครับด้วย กลไก การทำนาข้าวของผมปกติเนี่ย ในรอบแรกเนี่ยผมล่อเมล็ดวัชพืชแล้วนะครับเพื่อนๆแล้ว ไอ้ในขณะที่ล่อเมล็ดวัชพืชเนี่ยเพื่อนๆคือผมคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆว่าผมไม่เผาฟางนะครับดังนั้นไอ้รอบที่ผมล่อเมล็ดวัชพืชเนี่ยเม็ดหญ้าเนี่ยผมจะปั่นหมักฟางอ่ะ ไปในดินเลยครับ ผมจะทำอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมก็จะหมักจุลินทรีย์พวกจุลินทรีย์เจ้าปลวกอะไรพวกนี้ครับผมก็จะยด นะครับแล้วก็ปล่อยให้มันย่อยตามกลไกของมันแล้วก็หญ้ามันจะขึ้นมันจะอะไรผมก็ปล่อยให้มันขึ้นไปตามปกติ เสร็จแล้วผมก็จะ ทำเหมือนจะหว่านข้าวจริงนะครับ เหมือนจะหว่านข้าวจริงเลยครับ แต่ไม่หวานครับ แต่ไม่หวานก็ปล่อยตากเทือกให้แห้งอย่างนั้นแหละครับ เออหญ้าพวกที่หลังไอ้รอบหลังนี่มันก็จะเป็นพวกตระกูลกกตระกูลหญ้าดีปีพวกหญ้าหญ้าเขียดอะครับบ้านผมเขาเรียกเขียดอะแล้วก็กกสามเหลี่ยมอะครับ อืมไอ้ที่จะเกิดทีหลังอะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็มันก็จะเกิดมาในรอบหลังอะ อืมถ้าถ้าดินมันยังมีความชื้นอยู่แต่ถ้าแห้งโก้งเลยเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะครับไอ้เมล็ดหญ้าพวกเนี้ย มันต้องเป็นน้ำคุกคิกหรือไม่ก็น้ำขังลิ้นๆครับมันถึงจะขึ้นนะ เนี่ยเพื่อนๆไอ้ขั้นตอนอ่ะ บางทีอ่ะมองกันเผินๆอ่ะมันเหมือนง่ายครับทำนาแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับถ้าเราจะทำแบบปานี่จริงๆอะครับ ดังนั้นผมจึงบอกเพื่อนๆเสมอครับว่า อย่าคิดว่าทฤษฎีในกระดาษที่มองว่ามันง่ายๆครับแล้วมันทำได้ง่ายนะครับมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับกว่ามันจะมาเป็นเม็ดข้าวได้แต่ละเม็ดนะครับ นะมันยากครับ ดังนั้นไอ้สิ่งที่ ใครหลายๆคนวาดฝันไว้สวยๆงามๆนั่นนะครับ เออถ้าท่านทำแล้วมีความสุขทำไปครับนะ ต่างคนต่างอยู่นะครับ เราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะครับ เราให้สิทธิและเสรีภาพทุกคนเท่าเทียมกัน เนาะ อันนี้ผมก็จะบอกในแนวทางของผมนะครับถ้าเพื่อนๆหลายๆคนรับได้ ก็ลองเอาไปประยุกต์ดูถ้ารับไม่ได้ ก็ ไม่ต้องดูนะครับก็แค่นั้นเอง